สวัสดีครับผมช่องลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับผม นี่ครับผมลุยเต็มตัวนะครับ แบบเสามาแล้ว แบบหล่อเสากำแพงมาแล้วนะครับ สวัสดีครับผม อันนี้จะเป็นแบบหล่อเสานะครับผมเนาะ เสาคานเสาคานครับผม ไม่ใช่เสาคานครับเสากำแพง โทษทีครับผม เสากำแพงนะครับผม วันนี้จะลุยเทเสากำแพงนะครับผม แกะแบบการคอดินเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็จะตั้งแบบหล่อ เสานะครับ นี่ครับหลังจากหยุดไป2 วันนะครับผมเนาะ นี่ก็ลุยจัดหนักกันเต็มตัวครับผม แบบ มาส่งเรียบร้อยแล้ว วันนี้ได้เทได้หล่อเสาแน่ครับผมกำแพงด้านหน้า นะครับ ย้ำนะครับวันนี้เจ๊จำปีเราไม่มานะครับเจ๊สุดสวยวันนี้เจ๊ไปคุมอีกที่หนึ่งครับผมโปนคอนะครับก็ใกล้ๆกันนะครับผมนะโปนคอก็ไม่ไกลครับ เพราะตัวนี้ก็จะมีแต่งานกำแพงอยู่นะครับด้านหน้านะครับ กระจายคนประมาณ 7-8 คนครับพร้อมด้วย หัวหน้าจังก็คือแฟนเจนะครับผมเนาะ นั่นครับคนที่ยืนหลังรถกระบะนะครับ บางคนตามมามากมายครับ ว่าใจแฟนเฮียช้างหรือเปล่าอะไรแบบไหนไม่นี่ครับนั่นเห็นว่ากับคนที่ยืนเท้าซะเอวอยู่นะครับผมนั่นคือหัวหน้านะครับแฟนของเจนะครับ เห็นแล้วนะครับ โน่นเสื้อสีดำก็มือฝาของเฮียช้างนะครับผมน้องนายชาแนล ทุกคนก็น่าจะรู้จักครับ วันนี้ลุยเต็มตัวครับผมกำแพงด้านหน้า แต่ว่าแบบเส้านี่จะไม่ยากนะครับผมเนาะ แบบเส้า แบบล่อเส้าคือมาสำเร็จรูปมาแล้วนะครับ เรามาประกอบแล้วก็ ให้ได้ระดับนะครับ เช็คระดับน้ำตีตัวคำนะครับ คำยัน ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับผม นี่ตอนนี้ก็กำลังลงมือนะครับ5ระดับอยู่นะครับการเข้าแบบขนาดความกว้างความยาวอยู่นะครับผมนะ ก็เดี๋ยวมีกำแพงแล้วด้านหน้านะครับมีกำแพงเหมือนด้านหลังก็จะสวยงามขนาดไหนก็ค่อยว่ากันอีกทีนะครับอัปเดตได้ดูเรื่อยๆนะครับ ส่วนตัวจ้าบได้ก็ค่อยว่าทีหลังเนาะ แล้วก็จะลุยบานช่องหลังกับผม ที่จะสร้างเพิ่มนะครับ ตอนนี้นะครับ หาระดับกว้างยาวนะครับผม ตีเส้น ตัวนี้ก็เรียกเต้าใช่ไหมครับผม แต่มันมีเต้าเดียวนะครับมันไม่มีสองเต้าเต้าเดียวก็พอเนาะ เหลือเฟือ <laughs> นี่
จืด แดงจึงวะ แยกเลย
ตั้งตรงนู้นไม่ไหวได้ต้นมะม่วงมดแดงเหลือเกิน <laughs> ไปอุ้ย
เดียจะเป็นยัง
อุ้ย
ตกได้นะ
ไปนั่งใต้รังมดแดง เขาไม่ใช่เรียกว่าแก้แบบเขาเรียกว่าแก้ผ้าให้คานขอดิน เขาจะเปลี่ยนชุดใหม่ให้เดี๋ยว
ก็แบบนี่เราก็
โน่นก็สั่งชุดใหม่มาแล้ว อันนี้ตัวนี้จะเป็นแบบสำเร็จรูปนะครับล้อเสา กำแพง นี่ครับน้องๆจังก็ ระยะระดับ กว้างยาวอยู่นะครับผม
บ่เกี่ยงดูมีเนาะเดี๋ยวเขาก็ได้ อัน คุณสงสัยบ่ เห็นบ่
เดี๋ยวก็แบบเราเศร้ากระจามเดนให้ดูอีกทีนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ให้ช่างผีๆก็ทำงานน้องๆก็ทำงานไปก่อนนะครับ คลิปนี้แค่นี้ครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับกำลังใจเล็กๆน้อยๆ กับทีมหลังบ้านนะครับ ฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ ป้านางทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิง ประวันแล้วก็บ่าวโทนนะครับทองพูนแม่น้อยนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม เดี๋ยวมีความคืบหน้าได้แบบไหนนะครับจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับผมนะ <laughs> ไปอยู่ใต้ต้นมะม่วงโอ้โหรังมดแดง <laughs> แค่นี้แล้วก็ปิดคลิปก่อน